สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพบกับรายการไปปั่นกันป่าวนะคะ ของช่อง Paipao โดยที่สามารถติดตามได้ที่ YouTube Facebook แล้วก็ TikTok หรือถ้าเกิดเป็น website ก็ติดตามได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Paipao ดอท คอม ค่ะ วันนี้เป็นเทปแรกนะคะ ที่เราจะมาทำรายการไปปั่นกันป่าว มีแขกรับเชิญสองคนเลยค่ะ โดยจะมีพี่ต่อกับพี่พงศ์ค่ะอ่าแนะนำตัวค่ะ พี่พงศ์หรือพี่สิงห์มาวินของเรา
ผม ครับผมชื่อนายกิติพงษ์วงเทพครับ ก็ผมมีสำเนาเดิมก็อยู่ที่อำเภอหาดใหญ่ครับผมตำบลคอหงส์จังหวัดสงขลาครับ
ค่ะ แล้วก็พี่ต่อล่ะ
ครับอ่าผมชื่อพานุพลสมจันทร์นะครับชื่อเล่นชื่อต่อนะครับก็คืออยู่ในอำเภอหาดใหญ่นะครับจังหวัดสงขลาทำธุรกิจส่วนตัวอยู่ครับที่นี่
อ๋อทำธุรกิจส่วนตัวแล้วพี่พี่สิงห์นะคะ
ครับ
ผมทำอยู่เทศบาลเมืองโขงครับ
หน้าที่อะไรเอ่ย
หน้าที่งานสวนสาธารณะครับ
อ๋อ สวนสาธารณะนี่อยู่ตรงไหนคะ
ครับผม
ของคอหงส์
ก็อยู่แถวแก้มลิงครับผม
แก้มลิงก็คือเกี่ยวอะไรกับ
แก้มลิงเกี่ยวกับ
ตรงแก้มลิง
ที่ทำงาน ที่เพราะ
ก็คือตรงตรงที่เขาวิ่งกัน ก็คือสวนสาธารณะเหรอ
ก็อยู่ ก็ไม่อยู่ระหว่างขอบขอบ ใกล้ๆกับสนาม
อืม
ครับผม
ค่ะ ก็ส่วนใหญ่คนเขาก็จะรู้จักแต่สนามวิ่งเนาะ
อืมอ่า
ใช่ครับ
จะไม่ค่อยรู้จักสวนสาธารณะของ
ใช่
ใช่
ใช่ใช่
คอหงส์สัก
ใช่
ใช่ครับผม
เท่าไหร่
ใช่ครับ
ค่ะ แล้ววันนี้เรามาสองคนควบเลย เดี๋ยวเราแนะนำตัวกันทีละคนก่อนแล้วกันเนาะ
ครับ
ครับ
เริ่มจากพี่สิงห์ก่อน
ใช่ครับ
ก็คือ
ครับผม
เมื่อกี้บอกแล้วว่าเป็นคนหาดใหญ่คอหงส์โดยกำเนิดเลย
ครับ ก็คนเหนือเหนือก็อยู่สะเดาครับผม
สะเดาก่อน
สะเดาก่อนครับสะเดาพ่อแม่อยู่สะเดาก็เกิดสะเดาครับผมแต่ก็มาได้แฟนที่หาดใหญ่ครับ
มาเพื่อความรักอีกแล้ว ย้ายบ้านเพราะความรัก
ครับ
<laughs> ก็เลยย้ายจากสะเดามาอยู่สงขลา ค่ะ แล้วอาชีพเมื่อกี้เราก็แนะนำกันไปแล้วว่าเกี่ยวกับงานสวนแล้วก็ประวัติคร่าวๆ
ครับใช่ใช่
ก็ อาชีพเดียวเลย ไม่เคยเปลี่ยนอาชีพเลย
ครับ ครับ
ถูกไหมคะอ่ะจากนั้นพี่ต่อค่ะ
ครับ
ครับ
ทีนี้ของพี่ต่อนี่อาชีพอะไรเอ่ย
ก็
อ่ะอิสระ
อ่าอิสระธุรกิจส่วนตัวเนี่ยครับพี่
ไม่บอก
เออทำหลายอย่างครับ
โอเค ก็คือไม่บอก
ก็ บอกได้ครับบอกได้
อ่ะบอกว่าอะไรอ่ะ
ก็เปิดร้าน แอร์นะครับอยู่ที่คอหงส์นะครับ
อ๋อ ช่างแอร์ในตำนาน
อ่าในตำนานครับที่ก็นี้แหละที่ก็บอกว่า
อ๋อ แล้วช่างแอร์ตำนานนั่นเองเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครมีปัญหาเรื่องแอร์ปรึกษาได้
ใช่ใช่ใช่ครับพี่ ได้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 ครับได้
ไปปั่นตามเลย
ได้ครับได้ได้ครับ
ค่ะ ทีนี้เรามาเข้าเรื่องกัน เพราะวันนี้มันเป็นรายการไปปั่นกันป่าวไปปั่นกันป่าวเนี่ยจะแนะนำเกี่ยวกับเรื่องสถานที่ท่องเที่ยวด้วย
ครับ ครับ
ครับ
ครับ
ว่าเราจะไปปั่นที่ไหนสวยๆ
ใช่ครับ
แล้วก็ผสมกับเรื่องเกี่ยวกับการออกกำลังกาย
อืม
ครับ
ทีนี้ได้ข่าวว่าพี่สองคนเนี่ย ปั่นด้วยกันเกือบทุกวันไหมคะ
ก็มีนัดกันเกือบ อาทิตย์
เบื่อกันไหมคะ
ก็ไปกันตลอดครับตลอดตลอด
ก็ปั่นกันมาตลอด
ถ้าว่างก็ไปกันตลอด
เริ่มเข้าวงการก็เข้าพร้อมกันอะไรเงี้ย
ไม่เหมือนเหมือนมีเบื่อขี้หน้ากันไหมคะ
ก็
เล่นได้
มีบ้าง
เล่นกันมากก็มีหนักหน่อย
มีบ้างมีบ้าง
เอ้ยเราชอบกัน ไม่ไม่ใช่ชอบกันเพราะอะไรนะ
ครับ
ชอบจากปั่นจักรยานเพราะอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะหาว่า
ครับ
เราชอบกันเพราะอะไร
ก็
อ่ะ
ผม
อันดับแรกครับผมผมก็ ไม่ได้คิดว่าจะเข้าวงการจักรยานนะแต่ว่า ก็มีทีมงานก็ชักชวนกัน ตอนแรกก็วิ่งอยู่ดีๆวิ่งอยู่ดีๆก็มีเพื่อนชักจูงเข้ามา เข้ามาวงการจักรยานผมก็ลองดูสักตั้งเข้ามาปั๊บก็ เอาเรื่องครับ รู้เรื่องเลย
เอาเรื่องนี้คือเงิน หรือ
ก็ทั้งเงินทั้งหลายๆอย่างครับผมรวมๆกันแล้วก็
ครับ
โอเคอยู่ครับผมแต่ก็สนุกครับจักรยานสนุก
พี่ต่อคะ
คือผมเนี่ยเข้าวงการจักรยานได้เนี่ยก็ น่าจะเป็นเพราะเพราะความเบื่อดีกว่าเพราะว่าทำงานทุกวันไปเช้าเย็นกลับอะไรเงี้ยครับ ก็อยากจะหากิจกรรมอะไรที่แบบว่า
อืม
ทำบ้างก็มาเจอจักรยานนี่แหละครับ
อื
อ่าก็เลยก็เลยก็เลยเริ่มปั่นจักรยานนะครับก็จนถึงทุกวันเนี้ยครับปั่นมาเรื่อยๆ
ม แล้วสองคนมาพบรักกันได้ยังไงคะอ๋อไม่ใช่มาเจอกันได้ยังไงคะ
<laughs> คือจริงๆแล้วบ้านเราเนี่ยอยู่ใกล้กัน
อ๋อ
อ่าอ่าถ้าอยู่ใกล้กันครับแล้วก็เวลาไปมาหาสู่เนี่ยหรือว่าจะคุยในเรื่องการปั่นเนี่ยมันคุยง่าย
ใกล้กันใกล้กัน
อืมอยู่คอหงส์
ใช่ครับ
ใกล้ๆกันครับอยู่นิด
ตรงนั้นเหมือนกัน
ใกล้กันครับ
เยื้องเยื้องนิดเดียวเยื้องเยื้อง
อ๋ออ๋อเดินเดินไปหากันได้เลย
ก็ก็ได้ครับประมาณไม่ถึงสองร้อยเมตร
หกร้อยเมตร นะครับ
ประมาณสองร้อยเมตรได้
ก็เลยสนิทกัน
ก็อยู่ใกล้กันแล้วกัน
อ่า แล้วเวลาจะไปไหนก็จะคุยกันเรื่องไปไหนปั่นจักรยานที่ไหนอะไรเงี้ยครับบางที
คืออร่อย ครับ
ค่ะแล้วก็เนี่ยแสดงว่าแนะนำเข้ากันเป็นเป็นแนะนำกันและกันหรือว่า
จริงๆแล้วเข้าพร้อมกันเลยนะ <laughs> ถ้าพูดกันแบบครับ
ก็ทีเดียวเลย
แล้วสรุปนี่แนะนำเพราะว่ามีครูคนเดียวกันหรือเปล่าคะ
เจอกัน ก็ครับ
จริงๆแล้วมันไม่มีครูหรอกเชิงแบบว่าเราเป็นเพื่อนกันแล้วอยู่ใกล้กันแล้วนึกวันดีคืนดีอยากจะปั่นจักรยานแล้วก็ชวนกันไปแค่นั้นเองครับ
เจอกันไป
อืมเริ่มจากจักรยานอะไรก่อนคะ
ใช่ อ่าเหมือนผมเนี่ยผมจะปั่นเสือภูเขา
เริ่มจากเสือภูเขาเลย
อ่าใช่ครับเสือภูเขาเลย
เพราะคนปกติเขาชอบไปเริ่มจากจักรยานแม่บ้านก่อนจักรยานปั่นหน้าปากซอยอย่างเงี้ยก่อน
<laughs> คือผมเนี่ยชอบปั่นเสือภูเขาเพราะว่าผมอยู่แถวโคหงตรงนั้นมัน
อืม
อากาศมันดีแล้วก็มันมีเขาให้เราได้ได้ได้เดินได้ปั่นอะไรเงี้ยครับ
แต่ไม่คิดจะเอาเสือหมอบเสือเสือภูเขาเลย
เพราะ ก็มีบ้างครับแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าก็ไม่ได้ไม่ได้อะไรมากส่วนใหญ่จะไปในทางของภูเขามากกว่านะครับในการปั่น
อืม
ก็คือเริ่มต้นคันแรกก็คือจักรยานเสือภูเขาแบบมีโช้คเลย
ใช่ครับ ลุยเลยครับ
ใช่
เข้าป่าเลย
ลุยเลยเข้าป่าเลย
ใช่ครับ
เข้าป่าเลย
อ่าฮะ
ก็เริ่มแรกก็เริ่มจากการเข้าป่าก่อนเลยครับ
เข้าป่าเลย
ไม่มีไม่มีแตะต้องแฮนด์ตรงไฮบริดไม่มี
ไม่มีครับ
แม่บ้านไม่มี
ไม่มีครับ
ล้อเล็กไม่มี
ไม่มีครับ
เข้าป่าเลย
เข้าป่าครับปั่นลงน้ำเลยครับ
เข้าป่าเลยครับ
ครับ <laughs> พี่สิงห์อะคะ
แต่ผมครับก็จักรยานก็ จากคันแรกก็เสือภูเขาครับผม
ไม่มีแม่บ้านเหมือนกัน
มีเสริมหมอกมาคันหนึ่งเพิ่มมานิดหน่อย
อื
ครับผม
มค่ะ
แล้วก็ก็จักรยานเนี่ย ผมว่ามันมันลุยดีเข้าป่าอะไรครบเครื่องครับเสือเขาไปได้หมดทั้งทางเรียบ
แล้วอย่างนี้เอาความกล้ามาจากไหนในการไปลุยป่า
ลุยป่าเนี่ยมันมัน
แรก
อืม
ท้าทายครับ
ๆมีคนสอนไหมคะ
มัน ไม่มีนะมันแบบ
ไม่มีด้วย
ใช่
ก็ไปแบบความชอบมัน
คืออยู่ดีเข้าป่าลุยลุยป่าเลย
ลุยป่าเลยแบบไปทางในป่ายางครับขึ้นเขาลงห้วย
ใช่ คือ คือจะชอบแนวธรรมชาติแล้วบางทีเราเราเห็นบรรยากาศแล้วอยากจะเข้าไปอย่างเงี้ยครับ
ใช่
ครับ
อ่าพอเราเข้าไปเราไปเห็นน้ำตกไปเห็นหมอกไปเห็นอะไรที่แบบว่ารู้สึกว่าเฮ้ยมัน
ทำไมเรามีเรามีความรู้สึกว่าถ้าเกิดจะเข้าไปเราจะเดินเข้าไปมากกว่าจะปั่นจักรยานเข้าไป
ประทับใจ <laughs> คือเดินรู้สึกว่ามันมันเดินไกลไปหน่อยครับ
อ๋อ
เหนื่อยเงี้ยครับแล้วก็เป้าหมายที่จะไปถึงมันช้า
เหนื่อยเหนื่อย มันช้าใช่
อื
ก็เลยเลือกที่จะปั่นจักรยานไปดีกว่า
ม และเป็นทางที่รถเข้าไม่ได้ด้วย
ใช่ครับเหมือน
ใช่ฮะ
ก็เลย
เหมือนเวลาทางที่มันไปไม่ได้เราก็สามารถแบกจักรยานไปเนี่ยเข้าไปได้ครับ
ขรุขระ หามขึ้นน้ำป่าไปหมด
ใช่ครับแล้วก็ใน
เข้าเข้า
บ้านเราจะมีเขามีอะไรเยอะให้ให้ได้ปั่นอย่างเงี้ยก็สนุก
แหวกป่ามาแล้วแหวกหมด ป่ารกไงไปได้หมด เข้าได้หมดเลย
ครับ แล้วที่ไหนที่ประทับใจ
เอ่อ
ประทับใจเนี่ย
บ้านเราใช่ไหมครับ
ค่ะเริ่มจากบ้านเราก่อน
ก็ถ้าเกิดบ้านเราเนี่ยก็ต้องเป็นคอหงส์ก่อนอยู่แล้วครับ คอหงส์เขาคอหงส์อยู่แล้วครับ
โกงหาดใหญ่
อืมเขา
ช่องเจ็ด
ในในโซนบ้านเราเนี่ยครับ ที่ชอบขึ้นเขาโกหงดูพระใหญ่เนี่ยครับ
ก็มี โค หาดใหญ่
บรรยากาศตอนเช้าอะไรเงี้ยมันสบาย ส่วนเพื่อน
แล้วถ้าเกิดมือใหม่อยากไปปั่นด้วยได้ไหมคะเนี่ย
ๆได้เลยครับมือใหม่นี้
เข้า
เป็นได้
ก็
ป่าเลยนะคะ
เข้าป่าได้ครับได้
<laughs> เข้าป่าก็ได้ครับเพราะว่าทางบ้านเราก็ไม่ได้ชันมาก
ต้อง ครับ ไม่ได้หนัก
ทีนี้เราก็จะมาเข้าเรื่องการฝึกซ้อมแล้ว
ครับ
มือใหม่เนี่ยอ่ะอย่าง น้องๆอยากจะเข้าวงการ จะให้เข้าไปปั่นในป่าเลยเนี่ยมันก็กระไรอยู่มีวิธีการฝึกซ้อมยังไงบ้างคะ
อืม ก็ต้อง ก็เรื่องฝึกซ้อมนะครับผมผมคิดว่ามัน มันต้องไปจากเรียบเรียบเนิบเนิบไปก่อนแล้วก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไป จากต่ำไปหาสูง
ควรจะซื้อจักรยานอะไรก่อน
ก็เอาภูเขานะครับ
ภูเขาไปเลย
ใช่ครับ
ครับภูเขาเนี่ย
วันนี้เรามาสายภูเขาภูเขาไปก่อนเลย
ครับภูเขาเข้า
ครับ
ค่ะ
ป่าโดยเฉพาะแล้วก็แล้วก็หารถแบบสเปคพอดีพอดี
อือฮึ
มันต้องราคาแพงมาก
ค่ะ
เอาแบบเราไปได้ก่อน
อือฮึ
แต่ถ้าเราแบบอยากจะอัพก็ค่อยๆเพิ่มไปเรื่อยๆค่อยๆเพิ่มไปเรื่อยๆไต่ไปเรื่อยๆแล้วก็พยายามฝึกไปเรื่อย
อืม ก็คือดูที่ความชอบของตัวเองไปก่อน
ๆใช่ครับ
ว่าซื้อมาแล้วชอบไหมจะเปลี่ยนสายไหมอย่าเพิ่งลงทุนเยอะ
อ่าครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
คำว่าลงทุนเยอะในจักรยานเนี่ยกี่หมื่น
<laughs> ณตอนนี้เหรอ
ก็
เอาเริ่มต้นก่อน
ก็
เริ่มต้นก็ผมว่าประมาณสักสองหมื่นกว่าๆก็กำลังดีนะ
อ่าไม่แนะนำพวกห้าพัน
ก็
ใช่ครับผมว่าห้าพันเหมือนกับแบบว่ามัน
มันต่ำเกินมันธรรมดาเกิน
เวลาจะขึ้นเขาขึ้นอะไรมันลำบาก มันขึ้นยากเนี่ยครับ
อืม
ก็อยากจะแนะนำตัวเริ่มต้นถ้าเกิดชอบที่จะไต่เขาอะไรเงี้ยครับ
อือฮึ
สักประมาณสองหมื่นต้นๆก็กำลังดีครับไปได้ทุกที่เลย
ค่ะ
ครับ
แล้วในกรณีฝึกซ้อมอะคะ ต้องตื่นแต่เช้าไหม หรือว่ายังไงดี
เอ่อจักรยานเนี่ยมันก็มีข้อดีนะผมเมื่อก่อนส่วนตัวเลยนะตื่นสายแต่พอเข้าวงการเนี่ยสี่ครึ่ง <laughs> บางทีก็สามครึ่งเนี่ยตีสามครึ่งครับ
ตีสี่ครึ่งไปแล้วครับ
ครับแล้ว
นอนกี่โมงคะ
นอนผมเมื่อก่อนผมเป็นคนที่แบบว่าพฤติกรรมผมเลยเนี่ยเกือบเที่ยงคืนเข้าบ้านเร็วแต่ว่านอนเที่ยงคืน <laughs> ตื่นก็ประมาณเก้าโมงเช้าสิบโมงเนี่ยครับแต่พอเรา เริ่มปั่นจักรยานเนี่ยพฤติกรรมเราเปลี่ยน เนี่ยจากที่นอนดึกกลับไปนอนเร็วสี่ทุ่ม แล้วก็ตื่นประมาณสามครึ่งสี่ครึ่งเนี่ยครับ พอเราทำนี้บ่อยๆเนี่ยมันชินครับเพราะว่าเราต้องตื่นมาปั่นจักรยานตอนหัวรุ่งอะไรเงี้ยครับ
แล้วพี่ติ๋งอะคะ
ผมครับก็ถ้าเรื่องการพักผ่อนเนี่ย เข้านอนก็สามทุ่มครึ่งอย่างต่ำ
ค่ะ
ก็ตื่นมาน้อยตีสี่ ตีสี่ขึ้นแต่งกายแต่งอะไรก็สี่ครึ่งออกเดินทางได้เลย
ตีสี่ครึ่งออกเดินทางเหรอคะ
กับ เดินทางเลยครับไปได้เลย
งั้นพี่ก็ไม่น่าจะเจอหนูแล้วค่ะ
ตีสี่ครึ่ง
มีหน้าเราถึงไม่เคยเจอกัน
ครับ
ตีสี่ครึ่งก็ปั่นไปเรื่อยๆก็ได้ระยะเพิ่มหน่อยเพราะสักเจ็ดสิบกิโลก็โอเคแล้ว
ออกเร็ว
เอามือใหม่ก่อน
เอามือใหม่
ครับ
มือใหม่เริ่มจากกี่กิโลก่อน
ก็อย่างน้อยก็ครั้งแรกยี่สิบโลก่อน
ครั้งแรกเลย ยี่สิบเลยเหรอคะ ค่ะ ยี่สิบ
ยี่สิบโลนี่คือมันเบาๆพื้นฐานก่อน
กำลังดี
อืม
จริง
นวดพื้นฐานก่อนยี่สิบโล
จริงๆแล้วยี่สิบโลเนี่ยเหมือนเรามองว่า
ค่ะ
มันมันเบา
ถ้าเกิดคนที่ไม่เคยปั่นมองว่าไกลนะแต่พอปั่นจริงๆก็ใกล้
ไกล
อื
ไกลมาก
ไปกลับอย่างเงี้ยครับสิบโลสิบห้าโลแล้วเนี่ยครับ
ม
ครับ
ค่ะ
ปั่นไปสวนไปกลับนี่ก็อยู่ประมาณสิบ สิบสามกิโลแล้วพี่
อือฮึ
ปั่นจากบ้านไปสวนกลับเนี่ยสามกิโล
อืม
ก็ไปขึ้นเขาสักรอบก็ยี่สิบโลไป
แล้วสายแล้วแล้ว
อ่า
กลุ่มเนี้ยเป็นกลุ่มที่ปั่นไปกินน้ำชาไหมคะ
ก็จริงๆแล้วเราก็ไปทุกแนวนะ
ก็ ไปครบ ครบแล้วครบเครื่องเลย
แล้ว แล้วเวลาปั่นเนี้ยส่วนใหญ่เนี้ยจะเป็นแบบ วัน วันละกี่ชั่วโมง
ก็ถ้าวันอาทิตย์ก็อยู่ประมาณสามถึงสี่ชั่วโมง
สามถึงสี่ชั่วโมง แล้วก็ วันละสัปดาห์ละกี่วันคะ
ถ้าว่าตก ถ้าผมจะมีวันพักก็ในวันจันทร์หนึ่งวัน ตรงนั้นวันหกวันเลยครับ
หกวัน มือใหม่ควรจะปั่นกี่วันคะ
ถ้ามือมือใหม่ออกมือใหม่ก็อยู่ประมาณสักสามวัน
เรามาคุยเรื่องมือใหม่กันก่อนดีกว่า สามวันโอเค
อ่ะใช่เพราะกำลังดี
สามวันครับมือใหม่
แต่ต้องขั้นต่ำยี่สิบกิโล
กิโลพัก
ใช่เพราะกำลังดี
พักพักบ้างปั่นบ้างพักบ้างปั่นบ้าง
ใช่ครับ เพราะมือใหม่คือหมายถึงว่าองศา คือกล้ามเนื้ออะไรเงี้ยยังยังยัง
สร้างกล้ามเนื้อก่อน ยังไม่แข็งแรง
ยังไม่ได้
อือฮึ
ถ้าเราไปปั่นหนักไปเนี่ยมันจะทำให้กล้ามเนื้ออักเสบได้ครับ
ครับ
เราก็เริ่มจากการปั่นเบาๆไปก่อน
อ๋อ อ่ะแล้วถ้าเกิดตั้งแต่
เบา
มือใหม่ไปจนถึงมือเก๋าใช้เวลานานกี่เดือน
ครับ
ๆก็ระยะการปั่นนี่ผมคิดว่า
ในกลุ่มของพี่ในเอาเริ่มจากพี่สิงห์ก่อนตั้งแต่วันแรกเลยที่ปั่น
ผม ที่ซ้อมมาแรกเลย
จนกระทั่งเป็นวันที่ปั่นเจ็ดสิบโลได้เนี่ยใช้เวลากี่เดือน
ก็ระยะรวมแล้วก็ประมาณเป็นปีกว่านะผมว่า
ปีกว่า ของพี่ต่อคะ
ปีกว่าถ้าว่าแข็งแรง
อ่าก็จะอยู่ประมาณราวๆนั้นแหละครับ
สามวัน
<laughs> ปีประมาณปีกว่าๆได้
อ๋อโอเคก็เป็นหลักปี
เพราะ คือเราเริ่มขยับระยะไปเรื่อยๆอย่างนี้ดีกว่าเหมือนเหมือนเราอยากจะท้าทายเหมือนว่าตอนนี้เราได้ยี่สิบกิโลแล้ว
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยววันพรุ่งนี้ขอสักสักสักอีกสักสิบกิโลนี่เป็นสามสิบเนี่ยแล้วก็ไต่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆไต่ไปเรื่อยๆไป
ครับซ้อมกล้ามเนื้อแข็งแรง
ไปเหมือนตัวผมนะครับก็คือไปพีคสุดเลยนะอยู่ที่สามร้อยกิโลไปกับ ปั่นจักรยาน
ค่ะ
<laughs> นั่นก็มีคนนี้ด้วยไปด้วยไปกับผม
ครับ
<laughs> ทีแรกตั้งใจจะไปร้อยกิโลครับก็พอพอเริ่มรู้สึกว่าร้อยกิโลเนี่ยมันยังไม่พอนะเราอยากจะต่อไปอีกอะไรเงี้ยครับ
ในจังหวะนั้นคือต้องผ่านปีแรกไปให้ได้ก่อน
ใช่ครับเพราะปีแรกเนี่ยมันว่ากล้ามเนื้อมันได้แล้วเงี้ยพอเราปั่นแล้วมันรู้สึกว่ามันไม่เอฟเฟกต์
เราจะไม่ถึง
เพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กๆถ้าเกิดในสามเดือนแรกก็อย่าเพิ่งไปหักโหมมาก
อย่าพึ่งดีกว่าครับปั่นแบบเบาๆไปก่อน
เบา
อืม
ครับ
ค่ะแล้วควรจะมีกลุ่มไหมที่ไป
ๆมี
จริงๆแล้วมันผมว่ากลุ่มนี้สำคัญนะ
กลุ่มมี
ค่ะ
กลุ่มจะได้ไปไหนมาไหนก็จะช่วยกันนะ
มันมัน ได้แลกเปลี่ยนหลายๆอย่างความรู้เงี้ย แล้วก็ทำให้อยู่ในบรรยากาศได้ยานได้จักรยานได้นานด้วย
มันมันพูดถึงความปลอดภัยด้วยถูกไหม
ใช่ครับใช่ครับแล้วบางทีเวลามีทริปมีอะไรเงี้ยก็
ใช่ครับ
มันมีงานการ กิจกรรมอะไรต่างๆเงี้ยเราไปช่วยได้นะครับไปสนุกดีครับได้ทำบุญนะ
แล้วเคยเกิดอุบัติเหตุกันไหมฮะ
อ๋อมีครับ
มีครับจักรยานนี่คือประจำ
อ่ะ เริ่มจากวีรกรรมก่อน
ผมนะครับ
พี่พงศ์
ก็การจักรยานมีมีพลาดตลอดเวลาผม มีพลาดเหมือนกันนะต่อให้เราเก่งยังไงก็พลาดนะผม มีพลาด
ยังไงบ้างฮะ
ก็เหมือนกันเข้าป่าเนี่ย
มันนับไม่ถ้วน
เข้าป่ากับทางเนี่ยพูดถึงก็แตกต่างกันนะผม
ค่ะ
ถ้าพูดถึงทางในป่าเนี่ยโอกาสพลาดเนี่ยจะมากกว่า
เคยหักไหมฮะ
ไม่เคยหัก
อ้าวทำไมถึงไม่เคยหัก
ไม่เคยหัก
อ่า
แต่ว่าได้แผลตลอดตลอด
ครับ
ได้แผลตลอดเลย
มีวิธีวนม้วนตัวยังไงให้ไม่หักบ้างไหมคะเพราะว่าเห็นสายป่านี่หักกันหลายคนเลย
ปล่อยไปตามธรรมชาติเลยพี่
ผมแบบไปธรรมชาติไปเอง
แล้วพี่ต่อเคยหักไหม
<laughs> ผมเคยไปห้อยอยู่
ห้อย
ไปคาอยู่ข้างต้นไม้ครับ
แล้วหักบ้างไหม
<laughs> ไม่หักครับ
ไม่มีไม่มี
ไม่หักด้วย
ครับ
คือยังไงฮะต้องปล่อยตามธรรมชาติ
ธรรมชาติครับ แล้วก็
แล้วจะไม่หัก
จะไม่หัก
แต่ถ้าเกิดฝืนหัก
หัก
อืมแต่ถ้า
คือเหมือนเหมือนผมมัน ส่วนตัวแล้วชอบปั่นในป่าคือมันเราจะหาจังหวะที่ ที่เราจะล้มเนี่ยยากมากบางทีเราไม่รู้เลยหน้างานเป็นยังไงมีหลุมมีอะไรข้างหน้าเงี้ยครับ
มันมันยากมากไปป่ะ
มีหินมีอะไรเงี้ยมีโค้งมีอะไรมีน้ำอะไรเงี้ย
อ่ะแนะนำยังไง
เราก็ต้องเริ่มจากการที่เราต้องรู้เส้นทางก่อนอันดับแรกดีกว่า
อ๋อต้องศึกษา
ใช่ครับ
ดูลายแม่นก่อน
ก่อน
แต่มันผมเนี่ยผมแบบอยากท้าทายผมก็ไปเลยเงี้ยครับ
เปิดเลยครับ
แล้วก็พลาด
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเก่งเก่งยังไงก็พลาดครับพี่
พลาดได้ครับพลาดได้
ฉะนั้นแนะนำให้ศึกษาก่อน
ศึกษาก่อนศึกษาเส้นทางก่อนแล้วก็ดูอุปกรณ์เราให้ดี
อืม
อย่างเช่นเบรกอะไรเงี้ยครับสำคัญ
อุปกรณ์ สำคัญครับ
เพราะว่าถ้าเกิดพลาดขึ้นมาเนี่ยบางทีเราเสียจังหวะเราเอาไม่ทันเงี้ยครับเกิดอุบัติเหตุได้ ครับ
ความแพงของรถไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวเลยครับ <laughs> สำคัญกว่า
ความแพงของเบรกสำคัญกว่า
เบรกสำคัญมากสำคัญมากเบรก
<laughs> สำคัญมากพี่
เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วการปั่นจักรยานอย่าไปโฟกัสที่อัพรถ
ใช่ครับผมว่า
ควรจะโฟกัสที่ไหนคะ
พูดถึงการโฟกัส
ตัวเราเองนี่หว่าเพราะว่าพัฒนาจากตัวเราดีกว่า
ก็คือจะสำหรับเอ่อบาง
การฝึกซ้อม
ใช่ครับใช่ครับ
คนบางคนคิดว่าแต่งรถยิ่งแพงเท่าไหร่ยิ่งดี
ไม่ดี
มัน
ในความคิดคิดว่า
ผม
อ่ะในกลุ่มของพี่พงศ์
การฝึกซ้อมอะเพราะว่าการฝึกซ้อมอะสำคัญ
ค่ะ
ถ้าเราเรารถแพงยังไงถ้าฝึกซ้อมไม่ไม่ถึงก็เปล่าประโยชน์ครับผม
เหมือนผมนี่คือ
เปล่าประโยชน์
ต่อ
ถ้าเกิดการอัพรถเนี่ยอยากให้เกิดจากการชอบจริงๆก่อนดีกว่า เหมือนเราชอบแล้ว เราถูกใจแล้วเท่าไหร่ก็ไม่แพงแล้วเนี่ยครับเราถึงจะอัพรถไป
อืม
ครับเหมือนผมเนี่ย
เราต้อง เราอาจจะต้องเริ่มที่รวยก่อน
<laughs> ไม่ใช่ครับอาจจะเริ่มจากการที่ว่าเราเรา
อืม
ถ้าเกิดเราพร้อมเนี่ยเราก็เพิ่มไปเหมือนผมเนี่ยผมก็คิดว่าทีแรกก็ ไปแบบเรื่อยๆครับแต่ตอนนี้พอเราชอบเราก็อยากจะมีบ้างเนี้ยแต่ก็เราก็ ค่อยๆเป็นค่อยไปอย่างเงี้ยครับ
อ่ะถ้าอย่างนั้นเรามาพูดถึงจุดพีค
<laughs>
ตอนนี้พีคถึงจุดไหนแล้วคะ
หมายถึงว่าตัว
คันนี้เท่าไหร่ละ
<laughs> ตอนนี้นะครับหกหลักเลยครับตอนนี้
ยังไม่ถึงเจ็ดใช่ไหม
<laughs> ยังครับยัง
ยังอ่ะแหมพูดเสียงดังเลยไม่มีใครรู้หรอกค่ะแต่ตอนนี้ก็รู้ไปทั้งเมืองแล้ว พี่พี่ติกนะคะ
ก็ประมาณประมาณนั้นครับแสนต้นต้น
หกหกปลายหก
แสนปลายปลายนิดนิด
อ่า
แต่ว่าไม่ได้แบบ
แสนปลายปลายคือนั่นคือเบาๆ
แต่แต่ไม่ถึงสอง
ทีเดียว
หนึ่งสองไม่ไปเบาๆ
โอเค
แต่ไม่ได้แบบทีเดียวนะพี่
เบา
ภรรยายังพอยังใจชื้นได้อยู่นะคะ
ๆครับ
เราค่อยๆสมไปอย่างเงี้ยครับ
ก็
อันนี้ตอนหนึ่งคันไม่นับคันที่สอง
ที่สองก็ปลายปลายเหมือนกัน
ทำไมหอไหลอะคะ
ปลายปลาย
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ภรรยารู้ไม่ได้นะคะเพราะงั้นเราจะบอกกันเป็นหลักเฉยๆ
อันนี้รับสุดยอด รับสุดยอดรับสุดยอดเลยนี่
ประมาณว่า หมื่นปลาย
ใช่ครับประมาณนั้นครับถ้าเกิดไปหาแฟนหรือว่าก็ต้องบอกราคานั้นไว้ก่อน
เหมือนปลายปลาย
ๆแต่จริงๆอะล่อไปสามแล้ว ค่ะเป็นที่รู้กันของวงการจักรยานนะคะว่าเรื่องนี้เป็นความลับระดับชาติอืม
ใช่ครับ
อืม
อ่ะเรามาต่อเรื่องความประทับใจดีกว่า
บอกไม่ได้
เราเราเปลี่ยนเรื่องเพราะว่าอันนี้เราเริ่มไปแตะไปแตะสิ่งที่ต้องห้ามแล้ว
ครับ
เดี๋ยวคนที่รู้ว่าใครเขาจะคอมเมนต์เราค่ะเอาเป็นว่าแล้วเมื่อกี้เราพูดถึงข้อควรระวังแล้ว
ครับ
เราพูดเรื่องข้อประทับใจดีกว่าเมื่อกี้บอกว่าประทับใจเขาคอหงที่สุด มีสนามอื่นไหมคะที่ประทับใจเพราะว่าวันนี้เราจะมาคุยถึงละเรื่องไปปั่นกันป่าวเกี่ยวกับการไปเที่ยวด้วย
ใช่ครับ อืม อืม
อืมอืมได้
เหมือนผมนะ
มีเยอะแยะเลย
ให้ประทับใจในส่วนตัวผมก็คงจะเป็น ที่ไกลสุดก็เป็นดอยอินทนนท์ครั้งที่
อ๋อดอยอิน
ครั้งที่สอง ไปไปมาสองครั้งแล้ว
ค่ะ อือฮึ
คือ เราเรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบท้าทายดีอยากลอง
ค่ะ
ครับ ก็ที่นั่นแหละครับประทับใจมันได้พิสูจน์เราด้วย
มีที่อื่นอีกไหมฮะ
อ่าถ้าเป็นที่อื่นใช่ไหมครับก็ ถ้าถ้าไกลกว่านี้นะ
ค่ะ
อ่าก็จะเป็นพวกอ่างขางอะไรครับไปมาแล้ว
อ่างขาง
แล้วก็อีกที่หนึ่งเบตงผมก็ชอบ
เบตง
รู้สึกว่าอากาศดีนะ
สรุปว่าชอบสามที่นี่เป็นเขาหมดเลยนะคะ
ใช่ครับใช่ครับคือคือเหมือนเหมือนผมเนี่ย อะไรที่ที่มันสูงสูงก็อยากจะไปพิชิตสักครั้งหนึ่ง
แล้วมีปัญหากับหมอกไหม
ไม่มีครับ
อืมไม่เคยเจอหมอกเลยเหรอคะ
ก็ไม่ก็เคยเจอครับแต่รู้สึกว่ามีปัญหาไปได้ปั่นได้สบาย
เพราะว่าจักรยานไม่เหมือนรถยนต์เนาะรถยนต์มันจะเร็วกว่ามันจะมีปัญหาเรื่องหมอก
อย่าเร็วกว่า ใช่ครับ
แต่จักรยานมันค่อยๆไป
ก็ไปไต่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเงี้ยแต่เราก็ไม่ได้พักเราก็ค่อยไปเรื่อยๆเงี้ยครับ
อืม
อืมมีปัญหากับลงเขาแล้วมันลื่นไหม
เพราะ อืมส่วนตัวผมนี่ยังไม่เคยนะที่จะมีแบบลื่นไปเงี้ยส่วนใหญ่เราจะเลี้ยงความเร็วไว้ตลอดเวลาเราลงเขาเงี้ย
เป็นไปได้ไหมระหว่างเสือหมอบกับเสือภูเขาเสือหมอบลื่นกว่าเสือภูเขา
แน่นอนเลยครับเพราะล้อมันเล็กกว่า
อืมมอบมอบขึ้นมา
เวลาลงเขาเนี่ยเห็นที่ประสบอุบัติเหตุส่วนใหญ่ก็เสือหมอบเพราะมันลื่น
ใช่ครับ เหมาะใช่เพราะองศา องศาเขาเล็กแล้วบางทีมันไม่เหมาะกับการที่จะดาวลงไปยาวๆอะไรเงี้ยครับ
เป็นไปได้ไหมว่าขึ้นเขาแล้วมันอากาศชื้น
ก็มีส่วนนะ
มีตะไคร่
อันนั้นสำคัญ
อืม
แน่นอน
อากาศชื้นเนี่ยพวกตะไคร่เนี่ยน่ากลัวเพราะว่า
แต่แต่เสือภูเขาไม่กระทบ
ก็มีบ้างครับแต่เราก็ประมาทไม่ได้
เราระวังไงอะคะเพราะว่าถ้าเกิดเราเบรกปั๊บมันก็ถลายอยู่ดี
ใช่ คือถ้าเกิดว่าในกรณีที่เราเจอน้ำเจออะไรที่เป็นความชื้นเนี่ยคือหนึ่งเราพยายามเลี้ยงความเร็วไว้และพยายามอย่าเบรกจุดนั้นถ้าเราเบรกเนี่ยคือรถมันจะสไลด์ลงได้
ใช่ใช่
เราเลี้ยงความเร็วแล้วก็ปล่อยโค้งไปเงี้ยครับมันจะปลอดภัยกว่าในส่วนตัวผม
อ่าฮะค่ะแล้วของพี่ติ่งอะคะ
พี่ผมมาก็ไม่
ที่ประทับใจก่อน
ทับใจครับก็มีถนนครับ
ก็อินทนนท์เหมือนกัน
ถนน ครับผม
ค่ะ
แล้วก็
ที่ไหนอีก
สนามที่ไปแข่งมาก็ภูทับเบิก
ภูทับเบิก
ภูทับเบิก
ภาคใต้ไม่มีเลยเหรอคะ
ภูทับเบิกก็มีเบตงครับ
เบเบตงอีกแล้ว
ครับทริปเดียวกัน
อ๋อ
เบตงครับ
<laughs> เวลาไปไหนก็จะไปด้วยกันเนี่ยครับ
เขาผ้าผ้าอะไรอย่างงี้ล่ะ
เขาผ้าก็ผมประทับใจล่าสุดก็ที่ว่าปั่นไปล่าสุดครับก็มีตัง
เขาพาก็ไปอยู่
ตรังถ้าภาคใต้ก็มีอาจจะมีตรังสตูลสนใจไหมคะ
สตูลก็งานแข่งสตูลมีอยู่เขาว่าเขานางหงส์
อืมเขานางหงส์
พังงา ครับหนองพังงาเส้นทาง
อันนี้น่าสนใจ
ครับเส้นทางโอเคมากคดเคี้ยว
ใช่ครับบ้านเรามีเส้นทางที่
ขึ้นเขา
สวยๆเยอะ
เอาอย่างบ้านเราอะกลับมาโอกลับมาที่บ้านเรา
เหมือนบ้านเราใช่ไหมครับ
ค่ะ
ในสงขลาใช่ไหมครับ
ค่ะ
เส้นทางสวยๆอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็ว่าหลังครับผมชอบ
ว่าหลัง
เพราะว่าหลังเนี่ยมันเป็นอะไรที่สวยแล้วก็บรรยากาศดี
นี่ครับ
แล้วพี่ติ่งอะคะ
ส่วนผมก็ถ้าเป็นบ้านเราก็มีหลายเส้นทางว่าหลังก็โอเคนะครับ
อือฮึ
แล้วก็เส้นทางเขานมสาวก็น่าสนใจอยู่
เขานมสาว
ครับเขานมสาวเนี่ยเป็นเส้นทางที่ หน้า
ซึ่งเขานมสาวเนี่ยพี่สิงห์ก็เพิ่งไปจัดงานจักรยานมาด้วย
ครับ
เป็นเจ้าภาพหลักในการทำเส้นทางงานจักรยาน Thai Angle cycling
ที่เซซิ่ง
ที่จัดมาหกปีแล้ว อ่า เรามาเข้าเรื่องกันหน่อยค่ะ
ครับ
ครับโอเคครับ
ค่ะพี่พี่สิงห์ก็เป็นคนทำเส้นทางเขานมสาวเนี่ยทั้งหมด
ครับ
แต่ได้ข่าวว่าเขานมสาวตรงเนี้ยค่อนข้างที่จะทางเรียบนะ ไม่ใช่ภูเขานะ
มันเป็นเส้นทางแบบหลับตาหลอกครับผม
หลับตาหลอกแปลว่า
ซึม
รู้เรื่องแน่นอนครับ
เรียบแต่ซึม
มันแบบ
ซึมเศร้า
เหนื่อยเหนื่อยแบบเหนื่อยแบบกินไปเรื่อยครับเหนื่อยกินไปเรื่อยมันหลับตาหลอกครับเห็นมัน
อ่ามีอะไรแนะนำนักแข่งที่กำลังจะไปปั่นงาน Thai Angle cycling บ้างไหมคะ
เส้นทางเนี้ยถ้าถามว่ามันกินตลอดทางมันมันมันเหนื่อยอ่ะมันเหนื่อยแน่นอนแล้วก็ใคร
กินกินนี่ต้องอธิบายไว้ก่อนนะคะ
กิน
ไม่ได้มีร้านอาหารข้างทางเลยนะคะ เงียบกริบเลยนะคะ ข้างทาง no don't have seven นะคะทุกคน
ก็
ค่ะ
ให้เป็นเส้นทางแบบกินแรงกินแรงมาก
ค่ะ
มันตัดแรงเยอะครับเหมือนเราดูว่ามันเรียบเนี่ยครับ
มันตัดแรงเยอะครับ มันอยู่มันก็ไม่มีอะไรครับแต่ว่ามัน
เป็นของพี่ต่อเหนื่อยไหม
แต่จริงๆมันเป็น เหนื่อยผมผมผมไปแข่งมา
ได้ข่าวว่าคนทำเส้นทางเนี่ย ให้ไปกับเขานมสาวนะคะ ทั้งไปก็เหนื่อยกลับก็เหนื่อยนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
คิดว่าโอเคใช่ไหมคะ
โอเคครับเส้นทางนี้
เจ็ดสิบกิโลระยะทาง
ใช่ครับ
ครับ
ก็ต้องเตรียมตัว
เต็มที่ครับ
หก
อ่าแนะนำให้เตรียมตัวยังไงบ้างสำหรับงานนี้
เหมือนผมเนี่ยก็ซ้อมอย่างเดียวซ้อมอย่างเดียว
หก
endurance อย่างเดียวนะ
ก็คือศึกษาเส้นทาง
ใช่ครับ
ว่าตรงไหนมีเนิน ก็ได้ปรับตัวเองได้ถูก
ใช่ใช่ ใช่ใช่
ใช่
จริงๆผมว่าเนินมันเหมือนจะเป็นช่วงแบบตลอดเลยนะแต่มันดูมันดูแบบเหมือนไม่มีไงแต่แต่พอเราปั่นจริงๆเราจะรู้ว่ามันไม่ได้เรียบ
อืม
ค่ะ
มันจะซึมมันจะซึม
อืม
ทั้งโค้ง
อย่างเงี้ย
ทั้งเนิน ทั้งโค้งและเนิน
ใช่ครับใช่ใช่ครับใช่ครับ
มันไม่ได้มีโค้งอย่างเดียวมีลมด้วย
ร้อนด้วย
ร้อนด้วยลมด้วย
มีลมมีลมแบบต้านตลอดเวลาเลย
ใช่ครับ
และลมร้อนด้วยใช่ไหม
ใช่ครับลมแดดเลยอะ
คือร่างกายต้องแข็งแรงครับพี่เวลา
ถ้าไปแบบสุ่มสี่สุ่มห้าเนี่ยหมดไม่รู้ตัวเลย
ใช่
เพราะฉะนั้นวันที่ หกกรกฎาคมที่กำลังจะถึงเนี่ยก็ตัวใครตัวมันนะคะ
หกกรกฎาคม
เตรียมตัว เตรียมตัวดีๆ แล้วหลังจากนั้นมีอีกงานนึงอีก เดือนเดียวกัน วันที่
ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมครับ
ค่ะ งานอะไรคะ
เป็นงาน Cross Country Spirit หาดใหญ่ เอ็กซ์ ซี เอ็ม ครับผมเส้นทาง cross เส้นทางป่ากัน
ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะสัมภาษณ์ผู้จัดอีกรอบหนึ่ง
ครับผม
โดยพี่ติ๋งเดี๋ยวจะมาด้วย เป็น
ครับ
ประธานจัดงานอีกเหมือนเดิมป่ะคะ ประธานทำเส้นทาง
ก็ ทางเส้นทางเหมือนเดิมครับ
ที่ไหนเอ่ย
ที่แถวในสวนสนามใหญ่เข้าโรงพยาบาลเก่าออกโรงเรียนวิทยาคมเข้าตัวยาป้องออกในมนัสเข้าอสออกเขากอย
ค่ะ เท่าที่พูดมาทั้งหมด เราดูแผนที่แล้วกันค่ะ
ก็มันจะ
คนนอกพื้นที่ไม่รู้เรื่องเลยนะคะที่พูดเนี่ย
ออกมา ก็ไม่ออกเลยครับมันจะมันจะ
กี่กิโลได้ไหม
ประมาณสี่สิบกิโล
กี่กิโลจ๊ะ อ๋อ น้อยกว่า แต่คิดว่าจะเหนื่อยกว่า
เหนื่อยกว่าแน่นอน
งานไทยแองเจิลไหมคะ
เหนื่อยกว่าแน่นอนครับ
ใช่ครับ เพราะมันไต่เขานะครับแล้วก็เลื้อยไปเงี้ยหลบไป
มันขึ้นเขา ไต่ ตาม
มี
เงี้ย
ในป่า
บ่อ มีลม มีหินมี
มีครบเลย
ใช่เส้นทางมันจะเจออะไรที่ยากกว่า
มีครบ มีทั้งหมดเลย
มีตะไคร่ไหม
มีครบเลยพี่
มีครบเลยพี่ มีน้ำมีอะไรครบ
หิน หินลอยหินอะไรยังครบเลย
มีรถพยาบาลไหม
ก็น่าจะ
น่าจะมีนะพี่หลายคันต้องพาไปหลายคันพี่
มีแถว ภายในจอดในสำรองมีมีแน่นอนครับ
พยาบาลมีตลอดทางนะคะ
มีครับมีครับ
มีครับพี่
อืม แล้วถ้าเกิดคนไปมีอุบัติเหตุกลางป่ากลางเขา เราก็มีทีมมาแชลคอยดูแลเรียบร้อย
มีครับมี
ก็น่าจะมีทีมงานเนี่ยน่าจะมีทีมงานพวกเหมือนกับจักรยานด้วยกันเนี่ยจะช่วยกัน
ตลอดทาง ค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าในป่าเนี่ยบางทีอาจจะว่ามาไม่ทันก็ได้ว่าอยู่ข้างนอกนั้น ก็อยากจะมีทีมงานในป่า
แต่เราก็มีทีมงาน standby ตลอดเส้นทาง
ใช่น่าจะมีอยู่ครับผมน่าจะมีอยู่ตามจุดต่างๆก็ถ้าสมัครหน้างานก็สามร้อยครับ
ค่ะค่าบัตรเท่าไหร่คะของงานนี้ อ๋อมีสมัครหน้างานด้วย
หน้างานสามร้อยถ้าว่าสมัครจะเอาเสื้อก็ห้าร้อยบาทครับผม
สามร้อยกับห้าร้อยนะ แล้วเดี๋ยวผู้จัดเรามานัดกันอีกรอบหนึ่ง
ครับผม ครับผม
ค่ะ แล้วก็ ตอนนี้ถึงเวลาท้ายรายการแล้ว
นะ
เราอยากจะฝากข้อคิดดีๆ ให้เด็กรุ่นใหม่ ที่กำลังจะเข้ามาในวงการกีฬา ไม่จำกัดแค่วงการจักรยานก็ได้ เอาเกี่ยวกับงานกีฬา
ครับ
พี่สิงห์มีอะไรดีๆ อยากจะฝากเป็นข้อคิดให้เด็กๆไหมคะ
ก็ ถ้าพูดถึงเรื่องกีฬานะครับผมว่าคิดว่ากีฬาทุกด้านอะ สำคัญทุกกีฬาเลยครับผมเพราะว่ามันมีทั้ง ทำให้เราได้รู้ว่าการกีฬาเนี่ยมันเป็น อะไรที่ดีมากอะทำให้ร่างกายสุขภาพแข็งแรงครับสุขภาพแข็งแรงแน่นอนแล้วก็ ทำให้เราได้ มีมิตรภาพ แล้วก็ ร่างกายอ่ะ มันต้องได้มีเวลา ช่วยขับเหงื่อร่างกายออกมาแล้ว
แล้วเอาพี่ต่อคะ
คือผมว่ามันฝึก ให้เราเนี่ยเป็นคนมีวินัย นักกีฬานะครับมีวินัยมากขึ้นมีความรับผิดชอบมากขึ้นเนี่ยครับจากที่ผม ไม่เคยเป็นแบบนี้พอเราเข้าอยู่ในหมวดนี้มันทำให้เราหนึ่ง ดูแลสุขภาพเนี่ยได้เจอ ในสังคมที่ดีๆด้วยนะผมว่านะส่วนหนึ่งแล้วก็บรรยากาศดี อย่างเงี้ยครับมันก็พาเราไปในจุดที่ดีได้อย่างเงี้ย
อือฮึ
ครับ
ค่ะ ก็สรุปวันนี้เราก็มีงานอยู่สองงานเนาะที่เราจะฝากกันคืองาน
ครับ
Thai Angle Cycling ที่พวกพี่ก็เป็นกรรมการดูแลเส้นทางกันด้วย
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็อีกงานหนึ่งคือ
งานคอสคันทรีสำเร็จสงขลาหาดใหญ่
สปิริต ซึ่งเป็นการรื้อฟื้นงานเก่าที่เราเคยจัดกันมาเป็นสิบสิบปีแล้วกลับ
ใช่
ครับ
มาจัดครั้งใหม่อีกรอบหนึ่งในครั้งนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ยังไงต้องขอบคุณมากเลย ซึ่งเดี๋ยวเราอ่ะจะได้อาจจะคุยได้อีกสองสามรอบเลย เพราะว่าสถานที่เที่ยวในเมืองไทยมีอีกเยอะ
ครับ
ครับผม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดพวกพี่ๆไปเจอที่ไหนดีๆเด็ดๆ เดี๋ยวเรากลับมาอัดรายการกันใหม่อีกครั้ง
ได้ ได้เลย
วันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่ได้มาพูดคุยกันในรายการไปปั่นกันป่าวกับช่อง Paipao ของเราค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับ